สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่อง This is Pookie นะคะ วันนี้เราพาทุกคน มาทำอะไร เราจะพาทุกคนไปกินไก่ KFC อิอิ <laughs> นั่นแหละ โอเค เราจะพาทุกคนไปกินไก่ KFC นะ เพราะว่าคือเราจะ มาดูว่าไก่ KFC ที่เมนูไก่ KFC ที่ ออสเตรเลียเนี่ยกับที่เมืองไทยเนี่ยแตกต่างกันยังไงราคาเป็นยังไง แล้วก็ มีอะไรเหมือนกันไม่เหมือนกันบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยทุกคนไป เนี้ยเราไม่ได้อยู่ KFC สาขาในเมืองอะตอนนี้เราอยู่ KFC ที่ไหนนะ KFC Ashfield นะทุกคน ซึ่งนี่ KFC คือตรงเนี้ยคือถ้าสมมติว่าที่เนี่ยมัน KFC มันเหมือนคล้ายๆ feel ปตทบ้านเราคล้ายๆกับว่า ถ้าเราออกไปนอกเมืองแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เป็นจุดพักเป็น drive thru แบบว่า KFC McDonald's Hungry Jack ซึ่งมันจะมีประมาณแค่นี้แหละ ไม่เยอะ เรียกได้ว่า อยากเข้าห้องน้ำต้องมาขอเข้า KFC มาขอเข้า McDonald's อะไรอย่างเงี้ย จะไปเข้าปตทอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะทุกคน เพราะว่าปั๊มที่เนี่ยมันไม่มีห้องน้ำเหมือนแบบ เหมือนที่ไทยที่แบบเขาจะมีแยกห้องน้ำของปั๊มปตทเป็นสัดส่วนอะไรเงี้ยไม่ที่นี่ก็คือไม่มีส่วนใหญ่จะอยู่ในmarket หรือว่าเป็นร้านขายของพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะในปั๊มมากกว่า ซึ่งห้องน้ำก็จะไม่ค่อยแบบสะดวกสบายเหมือนบ้านเราก็มีแค่ห้องเดียวอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆKFC Ashfield แล้วทุกคนซึ่งก็จะมีเป็นแบบมันติดถนนใหญ่เลยอะมี ล้างรถเป็น car wash ใช่ไหมแล้วก็ มีอะไรอีกอะ แหละก็แค่ว่าเวลามันจะเป็นจุดแบบว่าพักแบบว่าศูนย์รวม เวลาเราหิวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนก็จะมาแวะ KFC McDonald's แล้วก็ Hungry Jack เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า หนาวมากไป มันไม่มีให้กดไง ที่นี่ไม่มีให้กดอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เอาเป็นคือถ้าเป็นสาขาในเมืองอ่ะมันจะมีเป็นจอใช่ไหมแล้วเราก็กด เป็น automatic คือเราแบบว่าสั่งเองได้แล้วก็ไปยืนรอออเดอร์แต่ว่าสาขานี้ก็คือไม่มีเราต้องไปสั่งกับพนักงาน วันนี้คนเยอะมากทุกคนแบบ Public Holiday เนาะไม่รู้จะโดน surcharge หรือเปล่า เนี่ยโต๊ะที่นั่งอะไรอย่างงี้ก็คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันทุกอย่างนะแต่ว่าเมนูที่นี่ที่ไม่มีก็คืออะไรรู้ไหม ก็คือวิงแซบ ถ้าใครชอบกินวิงแซบอะก็คือแบบว่า is แบบว่า ก็คือไก่เผ็ดที่เนี่ยไม่มีนะ ก็คือจะเป็นแค่ spicy ธรรมดา แต่มันจะแบบไม่ได้เผ็ดแบบวิงแซบแล้วก็ข้าวไก่อะไรนะ ข้าวยำไก่แซบข้าวแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยที่นี่ไม่มีนะทุกคนมีแค่แบบ ก็คือไก่อะมีแต่ไก่ ใช่แต่ก็พอกินได้แหละ พอแล้วมั้งคนมองมาเต็มไปแล้วตอน Can I get one single box?
Sure thing. Is that a regular or large Zinger box?
Pardon?
Is it a regular or large Zinger box?
Original.
Yep.
And can I get one piece of original receipt?
Sure thing.
Yep, that's all.
Perfect. And what drink would you like, ma'am?
Pepsi, normal Pepsi.
No Pepsi. Sure thing. Here you go.
Thank you.
Total for your order is $15.45.
Wait, wait, ตัง พอปะวะ
Please scan here.
One second. Let's ตังพอปะวะ ไอ้สิกกี้ พอละ โอเค โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงแค่
Would you like a receipt, ma'am?
Yep.
Here you go. Thank you.
Thank you.
The meal you paid shortly.
เขาเขินแล้วถ่ายค่ะ พี่อยากนั่งตรงนั้นอะ เมื่อกี้เราก็ไปสั่งนะทุกคน ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอะไรวะ Zinger Burger ป่ะ เออ Zinger Burger เป็นเบอร์เกอร์ที่มีไก่เผ็ดข้างในใช่ไหม อันนี้ที่นี่มันจะเป็น Zinger Box ก็คือเหมือนเป็นเซตในบล็อกอะซึ่งในบล็อกในเนี้ยมันจะมีเป็นเบอร์เกอร์ ชิ้นละ3เหรียญ60ได้ ปีกไก่3ชิ้น ได้เฟรนช์ฟราย1กล่อง มีมันบดด้วย1อัน แล้วก็ได้เป๊ปซี่1กระป๋อง ทั้งหมด ทั้งมวลแล้ว เซตนี้ราคาอยู่ที่ 15เหรียญ45เซนต์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ได้กี่อย่างวะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่างในหนึ่งกล่อง ห้าอย่างในหนึ่งกล่อง15เหรียญ45คูณ rate 24เซตนี้370บาท คิดว่าแพงไหม ไม่แพงหรอ370ที่ไทยคือได้ใหญ่มากเลยนะ ได้เป็นถังนะเซตแบบ299 199ใช่ป่ะ เออเนี่ย370ได้ห้าอย่างแล้วก็ได้แบบอย่างละไม่กี่ชิ้นด้วย แต่คือถ้าเราไปเทียบอย่างนั้นนะมันก็จะดูแพง แต่ถ้าเราเทียบกับรายได้ที่เราได้ที่เนี่ย มันก็ไม่แพงมากเนาะเพราะอย่างมันก็แบบ เหมือนเราทำงานแบบชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ หาซื้อคือสามารถกินได้แล้วไม่ต้องแบบคืออย่างที่ไทยเซตหนึ่ง300คือเหมือนเราต้องทำงานทั้งวันอะไรประมาณเนี้ยแต่คือที่เนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้แพงมากคือเราสามารถหาซื้อได้โดยที่แบบ ไม่ได้แบบโอเวอร์มากอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเรารอของ ตกใจได้ยินเสียง คือตอนนี้เราก็กำลังรอของนะ ออเดอร์ของเราก็คือ 294 เรารอเขาเรียกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอา แล้วก็กินได้เลยทุกคน เย็บ มาเหมือนแบบเปิดกล่องสุ่มเลยแม่ จะมาเป็นแบบ single box อย่างเงี้ยทุกคน Kentucky Fried อ่ะสมจ้า
เดี๋ยวมาดูเลย
ให้ครบปะเนี่ย single box อ่ะ กินเลยแล้วกัน ลวกปาก อ๋อ ลืม คือ KFC ประเทศนี้ทุกคนไม่ได้ KFC ประเทศเนี้ยไม่มีซอสเหมือนบ้านเรานะ ไม่ได้แบบมีซอสฟรีแบบซอสพริกมะเขือเทศให้เรากดแบบฟรีๆอะไรอย่างงี้ no ค่ะ ไม่มีค่ะ ที่นี่คือ เพราะว่าวันนั้นน่ะเคยไปกิน KFC ครั้งแรกเลยตอนมาอยู่ซิดนีย์ในเมืองนะ สาขาในเมือง เดินไปบอกว่าเอ้ยแบบเออ sorry why แบบ I didn't get a sauce เขาบอกว่าเออ 50 cent for the sauce เออ ก็แบบก็คือเพิ่งรู้วันนั้นเลยว่าแบบแต่สรู้เลยว่าแบบอ๋อคือมันไม่ได้นะ คือที่เนี่ยถ้าจะซื้อซอสเนี่ย ไม่มีซอสฟรีเหมือนที่ไทยเราต้องซื้อซอส ซึ่งส่วนใหญ่trick เล็กๆ น้อยๆ ที่อยากจะบอกทุกคนก็คือไปซื้อซอสพริกศรีราชาที่ร้านจีนหรือร้านไทยมากินหรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มไก่พันท้ายแม่พลอยก็คือหรือว่าแม่ประนอมก็ได้อร่อยมากเรียกได้ว่าแบบแทนกันได้อะโอเคเลย แต่คือเราต้องเดินออกไปซื้อแบบอาจจะต้องมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคงไม่ได้แบกน้ำจิ้มไก่ไปด้วย <laughs> อะไรประมาณนี้ใช่ไหมนั่นแหละ เผื่อมาอยู่ที่นี่เนาะจะได้รู้ว่าอ๋อจะได้ไม่โบ้งว่าแบบเอ๊ะเอ้า ไม่มีซอสให้เหรออะไรอย่างเงี้ย เอาจริงว่า chip นะเรียกได้ว่าจะเป็นอาหาร chip ที่เนี่ยจะเรียกมันเขาเรียกเฟรนช์ฟรายใช่ไหมเราเรียกเฟรนช์ฟรายที่ไทยนี่เขาจะเรียกว่า chip chip CSIP chip เนี่ยเวลาไปสั่งก็ Can I get one chip นี่แบบเอ๊ะเก่งจังอะไรอย่างเงี้ย แบบแต่มันใหญ่มากนะเฟรนช์ฟรายที่ มันแบบมันใหญ่ แบบใหญ่ มีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ คือที่เนี่ย เป็นอาหารในวันที่เราแบบ ประมาณดอลหนึ่ง2 ดอลเป็นอาหารในวันที่แบบ มื้อประหยัดได้กินแต่ชิปอย่างเดียว ของ อันนี้คือน่องที่สั่งเพิ่มอะนะ
จริงๆอยู่
อ๋อ หิวเลย เดี๋ยวจะกินข้าวบ่าย 2ดีใจไหมล่ะ How do you feel แบบรู้สึกว่าแบบมั่นใจในการตัดสินใจป่ะ
อืม
เอ้า
แค่รู้สึกว่า โล่งอะ เราไม่อยากลังเลแล้วมันก็ที่กลางๆก็มันแบบ
อืมใช่
ไม่อยากทำอะไรสักอย่างอ่ะ เพราะกูกลับ อย่างเงี้ยกูได้รู้เออ กูต้องรีบทำงานเก็บหาตังค์ก้อนสุดท้ายก่อนกลับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้สุดๆไม่แบบไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
มีคนจะกลับไทยแล้วหนึ่ง ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นยังไง ก็ขอให้มึงโชคดีแล้วกัน ขอให้มึงสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ กูก็ยังจะต้องตั้งใจเรียนให้จบเหมือนที่กูตั้งใจไว้เหมือนกัน แล้วเจอกันที่ไทยนะ